Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ด้วยความที่เราเป็นครูสอนการแสดงมาเราเห็น cast นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ในฐานะครูสอนการแสดง
แล้วหนูต้องอวยตัวเองไหมเนี่ย
เลิกอวยไปเลยอวยไปเลย
แล้วอวยไปเลยเหรอ
เล่นดีอยู่
ไม่พี่เล่นกันอยู่สามคน <laughs> พี่ เรื่องเนี้ยคือสามคนแล้วก็รู้สึกว่าข้อแรกสุดอะทั้งพี่นุ่นพี่แก๊ปทั้งพี่นุ่นพี่แก๊ปอะค่ะคือเป็นคนที่เขารักงานมากก้อยว่าสาเหตุหลักๆเลยที่ก้อยเลือกหมายถึงว่ารับเล่นเรื่องนี้นอกจากบทก็คือทั้งสองคนนี้แหละคือมันเป็นเกียรติที่ได้เล่นกับคนที่แบบ เก่งแล้วก็มีความสามารถขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออคุ้มค่าใช่ถามว่ากดดันไหมก็ก็นิดนึงแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตบอกตรงๆว่าก้อยยังไม่เคยดูเวอร์ชันละคร พอก็ไม่ได้ดูเวอร์ชันละครก็เลยไม่ได้มีภาพที่ที่อยู่ในหัวขนาดนั้นว่ารสสุคนควรจะเป็นยังไงก็เลยตีความจากบทณปัจจุบันก็มารอดูกันละกันว่ามันมันจะเป็นยังไง
มันมันฉีกภาพแบบตลกหกฉากใสๆอะไรโป๊กอะ
ค่ะ ใช่ไหม
เออได้ปะ
คนก็จะใช่ใช่คนก็จะแบบเฮ้ยเราทาง rom-com หรือเปล่ารสสุคนอาจจะตลกก็ได้ใครจะรู้ <laughs> ไม่จริงไม่จริงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอีกแนวทางเพราะก็ชอบการแสดงอยู่แล้วพอได้เล่นอะไรที่มันโตขึ้นดราม่าขึ้นมันก็รู้สึกว่าตามวัยค่ะแล้วก็ท้าทายจ้ะ
อืมแล้วใน part ของคุณวอเป็นยังไงบ้าง
พี่นุ่นใช่ไหม
เออ
ก็หนูบอกตลอดว่าแบบพี่นุ่นขนาดพี่นุ่นเป็นผีอะยังสวยเลยอะ ใช่แล้วหนูก็แบบหนูจะกลัวไหมเขาสวยมากแต่พอเข้าซีนพอเขา inner มา คือเขาของจริงอะพี่นุ่นเขา professional มากค่ะ
อืมแต่ว่ายืนยันว่าขนลุกแน่นอนดูแล้วแบบว่าลุกสู้
ค่ะ ขนลุกด้วยเหนื่อยด้วย <laughs> หนูว่านี่เป็นเรื่องที่เหนื่อยที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตหนูเลยอะเพราะว่า มันเข้าป่าบุกป่าฝ่าดงลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยหนูต้องไปฟิตเนสเพิ่มค่ะประมาณนั้น
เจอผี
พี่รู้ป่ะถ่ายอยู่อะ บ้านข้างๆอะเสีย
อุ้ย
คือหนูอะคือถ้าหนูอะเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่นิดนึงไปถึงว่าไม่ค่อยกลัวผีทีเนี้ยพอหนูกลัวไปเรื่อยๆอะกลัวไปสักห้าวันหนูก็เริ่มไม่กลัวแล้วหนูก็คิดว่า ตอนหนูหนูเองแบบเหมือนไม่ค่อยกลัวความกลัวมันน้อยลงแล้วปรากฏว่าอยู่ดีหนูก็เห็นเขาแห่อะไรก็ไม่รู้ข้างล่างแห่แห่แล้วแบบเขาแห่อะไรกันนะคะอ๋อเพิ่งเสียเลยเมื่อเช้ากลัวเลย หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่แบบ น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะหนูก็เลยอ่ะโอเคโอเค
แต่สามวันแล้วเขาไม่มาหาอะไรใช่ไหม
อย่าเลยไหม <laughs> ไม่ต้องมาไม่มีค่ะไม่มีใช่จ้ะ
อ่ะก็ฝากเวอร์ชันรสสุคนในเวอร์ชันภาพ
ค่ะก็ฝากสุสานคนเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ด้วยนะคะก้อยว่าคราวนี้รสสุคนเนี่ยความแซ่บมีแหละแต่ว่าน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วก็น่าจะล้วงลงไปในจิตใจของรสสุคนมากขึ้นจริงๆรสสุคนน่าสงสาร <laughs> ยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์สุสานคนเป็นค่ะ
อ้าวมีแฟนใหม่เหรอ
อ๋อ
แล้วเลยเหรอ
เอาว่าอย่างนี้มีมีคนในวงการมาจีบ
พอในวงการมาจีบ
เป็นพระเป็นพระเอกหนังนี้
ใครใครบอกล่ะ
เขาไม่ออกรายการมาแล้วเขาเขินไงแบบคนชงว่าแบบคุณท็อปไงคุณท็อป
อ๋อ อ๋อ
เอาไปหนุ่มเอาไปหนุ่ม
เออเออ
อ๋อพี่ท็อปพี่ท็อปเหรอคะ
เอออะ
เออเขาบอกเขาเขินเขาเขินมากอาการออกมากเลยวันนั้นน่ะ
จริงไหม ไปหนุ่ม
พี่ต้องไปถามเขาสิไปถามหนูมันจะดูแบบมันมันจะมั่นน่ะ มันจะมันจะยังไงอะถ้าถามคือถามว่าว่า
แต่เขาบอกว่าเขาเขาคุณเป็นสเปคเขาไง
อืม
แบบ
มั้งไม่รู้นะสิเราก็ไม่รู้แต่พี่ท็อปน่ารักไปถึงว่า
เออ
เออเจอกันในวัยหนุ่มถึงไม่เคยเข้าซีนกันแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแก๊งแบบเพื่อนๆกันนะคะ ใช่ใช่
มีดอกมงดอกไม้ไหมคะวันโอกาสพิเศษวันนี้อะไรอย่างงี้
ดอกไม้จากพี่
เขาเขา
เพื่อนๆให้ให้ทุกคนอยู่แล้วเพื่อนๆให้ทุกคนอยู่แล้ว
มันมีโป๊ะไหมคะ
มีอะไรนะจ๊ะ
สัมภาษณ์ครั้งนี้จะมีโป๊ะไหมว่า
ไม่โป๊ไม่โป๊ไม่โป๊ ชอบมากจับหูหนูก็เลยจับหูด้วยมันพี่ถามแล้วพี่ก็แบบอะไรหนูก็เลยจับหูด้วยไม่มีไม่มีอะไรก็ก็ทุกคนก็มาแสดงความยินดีด้วยกันค่ะ
แสดงว่ามีคนจีบมากกว่าหนึ่งตอนนี้
<laughs> มุยคุณแจ็คกะลีนถามอะไรคะเนี่ยมานี่นะคะ
มีไหมอ่ะตอนนี้มีคนหนุ่มจริง
หรือไม่เกินหนึ่ง
มีมีก็มีมีทั่วไปมีมี
มีมีหนุ่มจีบ
มีผสมเออมีบ้างมีบ้างเออเรา
ใช่เพราะว่าในกลุ่มแก๊งเพื่อนเราก็มีกันแบบว่าครบแล้วเราอะ
ใช่ไงเพื่อนก็มีแนะนำมาบ้างคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็มีบ้าง
แล้วไปขอไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเงินทำไมได้แฟนอ่ะ
อุ้ยขอที่ไหนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยทำไมรู้อ่ะ
มีแฟนเลยเหรอ
แฟนเลยเหรอ
แม่ แม่เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อกี้เลยแม่เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อกี้เลยยังไม่รีบยังไม่รีบยังไม่รีบอันนี้คือไม่ได้แอปนะยังไม่รีบจริงเออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวทราบเดี๋ยวมีเดี๋ยวทราบ
แสดงว่าคนที่คุยก็คือยังเป็นคนที่คุยยังไม่ได้เป็นคนพิเศษ
ถูกต้องถูกต้องใช่แล้ว
อ่า หรือเราไม่ได้รออะไรใช่ไหม
โอ้โห
ไม่ได้ชี้นำคำถาม
โอ้ปุ้ง เออ
ตรง
รออะไรไหมเหรอคะหนูคิดว่าทุกวันนี้หนูใช้ชีวิตแบบแบบไม่ได้รออะไร ปัจจุบันมากๆแล้วก็อะไรที่ happy มีความสุขก็ก็ใช้ไปแล้วก็เออเราก็ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรกับอนาคตมากด้วยอ่าเรื่อยๆเรื่อย
อ่า แต่กระแสมันยังไม่หมดก้อยรู้สึกยังไงบ้างมันเหมือนแบบ
ๆอืม
คนที่เชียร์ก็คาดหวังคนที่ให้ก้อยหนีไปก็คาดหวัง
หนูบอกตลอดว่าจริงๆหนูว่าหนูชัดเจนกับตัวเองแต่แค่ว่าอาจจะไม่ได้ต้องมานั่งบอกทุกคนว่าฉันคิดนึกคิดอะไรขนาดนั้นหนูว่า เรื่องนี้สำหรับหนูหนูคิดว่ามัน personal มันเป็นเรื่องสองคนใครอยากรู้อะไรก็มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเอง
อ่ะเรียกเรียกว่าตอน
ๆอ่าเรื่องที่นิชาไปออกรายการก้อยนัตตี้ดรีม และมีการพูดออกมาจะกลายเป็นไวรัลขุดออกมาว่าแบบกับการที่เขาบอกว่าถ้าเกิดทำพฤติกรรมแบบนี้เขาจะไม่เอาอะไรอย่างนี้
ขอค่ะ
ตอนที่เราอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงว่าตอนที่สัมภาษณ์เหรอคะ
ตอนที่สัมภาษณ์นิชา
คือต้องเข้าใจว่ารายการหนูเนี่ย ไปสัมภาษณ์เรื่องความรักทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นนะประเด็นเนี้ยไม่ใช่แค่นิชาหนูถามทุกหมู่เหล่าขอโทษค่ะทุกๆคนแขกรายการแขกแขกรับใช่แขกรับเชิญทุกคนก็ก็จะถามคำถามในเซตนี้อะไรเงี้ยแค่ว่ามันมีประเด็นในตอนนี้แค่นั้นเองมันก็เลยดันกลับมาเป็นไวรัลขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก้อยว่านิชาเขาก็ชัดเจนกับตัวเองนะณวันนั้นที่เขาตอบว่าเขาโอเคกับไม่โอเคหรือไม่โอเคกับอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ก็โอเค
ค่ะ ก้อยเองได้ได้ย้อนกลับไปฟังคำตอบของเขาในวันนั้นไหมว่าอุ้ยมันมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับช่วงเวลานี้เหมือนกัน
เราย้อนกลับไปฟังเลยเหรอ
เออ
ไม่ได้ก้อยไม่ได้ย้อนค่ะแต่ถามว่าเห็นขึ้นใน explore บ้างไหมก้อยมีโอกาสเห็นบ้างใช่ค่ะ
สามี
ใช่
สามี
พี่ <laughs> พี่พี่เป๊ะมากเลยเหมือนกันนะเนี่ยเป๊ะ
ก็ตัดคลิปแล้วก็ข้ามไปคนหนึ่งไงไปมีนกับ
ใช่แต่แต่แต่ก้อยว่าอย่างที่บอกคือตอนก้อยถามมันมันมันไม่ได้ lead ไปสู่อะไรอยู่แล้วไงนะวันนั้นที่ถามก็คือทุกๆคนที่ไม่ออกรายการก็จะเจอคำถามนี้หมดตลอด
แต่รายการพี่ขออนุญาตแต่รายการของก้อยมันก็อยู่ในชีวิตของนิชาเนอะวันที่ขึ้นรถนิชาก็พูดเรื่องความรักที่แบบว่าหวานชื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 อืม ก็ใช่หนูตอบไงดีอันเนี้ย
เราไม่ไม่เราไม่ซีเรียสใช่ไหมที่คนเอาประโยคนู้นประโยคนี้มาโยงเวลาแบบว่ามันเกิดดราม่าอย่างเงี้ย
หนูว่าคนที่จะซีเรียสไม่ซีเรียสน่าจะเป็นนิชามากกว่า ถ้าถ้าเป็นเรื่องที่ถ้าที่เป็นคนที่หนูคิดว่าต้องห่วงความรู้สึกคือนิชาอะไรอย่างเงี้ย แต่เท่าที่หนูรู้จากเพื่อนๆบ้างหนูว่า หนูว่านิชาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง แล้วก็ก็ว่าเขาเป็นคนที่รักตัวเอง
อืม
จากที่เห็นอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าได้มีการให้กำลังใจกันบ้างอะไรเงี้ย เออหนูหนูคิดว่าเขา
อืม
เขาเป็นคนที่จะผ่านปัญหาทุกๆอย่างไปได้อย่างดีเพราะเขามีคนรอบตัวที่ที่ที่ดีค่ะ
อืมแสดงว่าคนที่บอกรายการเราค่อนข้างที่จะไว้ใจแล้วเล่าเรื่องของเขาให้ฟัง
ก็ว่ารายการเราพยายามให้สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นเพื่อน
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเออเวลาเราถามเราถามในฐานะเพื่อน เขาสะดวกตอบหรือไม่สะดวกตอบยังไงเรา consent ก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อให้เขาสบายใจที่สุดค่ะ แค่นั้นเอง
ซับ support ในมุมของผู้หญิงด้วยกันยังไงบ้างกับเรื่องแบบนี้ที่มันเกิดขึ้น
หมายถึงว่ากับนิชา
กับนิชา
โอ้ยจริงๆตัวขอพูดตรงตัวก้อยกับนิชาเองได้มีโอกาสเจอหรือร่วมงานกันไม่ได้เยอะ แต่ถามว่าเราเราได้มีโอกาสคุยกันเล็กน้อยเช่นแบบอืม เหมือนช่วงก้อยก้อยโสดแรกๆก้อยไปแบบ มีไปโยกไป retreat ไปนั่งสมาธิไปอะไรเงี้ยไปไปเที่ยวคนเดียวนิชาก็จะถามว่าแบบเฮ้ยพี่มีไปที่ที่ไหนที่แบบช่วยช่วยไปเรื่องของจิตใจอะไรเงี้ยก็มีแนะนำกันแค่นั้นเองค่ะ ใช่ใช่
แต่ด้วยส่วนตัวไม่ได้มีอะไรที่เกิด
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เลยค่ะดรีมดรีมจะเป็นคนที่สนิทกับนิชาใช่แต่ว่าตัวก้อยก็คือเจอนิชาตามงานแล้วก็รู้จักน้องน้องน่ารัก ใช่ค่ะ แค่นั้นเอง
ขอบคุณค่ะ
ดีมานะเอาไม่ได้เราเล่นเราเล่น
ดรีมเหรอคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
อินเสิร์ตก่อน
ถ้าดีมามีนเนี่ยมีนจะหนักกว่าก้อยนะเพราะไปร่วมมันเกิด
ใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อายุเกิดกันลูก